ส่วนช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของแนวโน้มการลงทุนในวันนี้กันสักหน่อยนะคะพูดคุยกับทางคุณเอกภาวินสุนทราภิชาติผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ INNOVESTX จำกัดนะคะคุณเอกภาวินอยู่ในระบบ video conference แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแหมคุณเอกภวินฮะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา SVB นี่ผมว่าหลายคนก็ตามกันเขาเรียกว่าอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวฮะณสถานการณ์ล่าสุดตรงนี้เนี่ยกับตัวของปัญหาของ SVB กับตลาดหุ้นในวันนี้ฮะมองยังไงดีครับคุณเอกภวิน
ก็ดูผ่อนคลายไปบ้างนะครับจากเสาร์อาทิตย์ที่
อือฮึ
มีกระแสเป็นลบนะครับ เพราะว่าในเช้าเนี้ยทาง
ครับ
หน่วยงานของสหรัฐเนี่ยก็เหมือนกับ รับประกันเงินฝากนะครับที่
อือฮึ
มีการฝากไว้ใน SVB หรือว่าอีกแบงก์นึงก็คือ Signature Bank ที่ก็ ถูกสั่งเข้าไปดูแลเหมือนกันนะครับก็ทำให้จะเห็นว่า
ครับ
ดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับปรับขึ้นมาตัวของอย่าง ตัว ด้าน USDC นะครับที่เป็นเกี่ยวข้องกับตัว SVB ที่แบบมีเงินฝากก็ กลับขึ้นมาใกล้ตัว peg แล้วนะครับที่ประมาณ1
อือฮึ
USDC ต่อ1ดอลลาร์นะครับ
ครับ
แต่ว่า ตลาดก็เหมือนยังกังวลอยู่เพราะว่าคือโอเคมันเป็นปัญหาเฉพาะแบงก์โดยเฉพาะที่เป็น regional bank นะครับอาจจะเหมือนกับว่า
อือฮึ
ระบบหรือว่าฐานะการเงินเนี่ยอาจจะไม่เท่าแบงก์ขนาดใหญ่นะครับ
อืมครับ
ซึ่งแต่ปัญหาเนี่ยมันเป็นเชิงระบบเหมือนกันเพราะว่ามันเกิดจากในส่วนของตัวดอกเบี้ยที่แบบขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นภาพของinverted yield curve ด้วยนะครับที่
ครับ
ตัว บอนด์2ปีเนี่ย yield มันสูงกว่า10ปีนะครับทำให้ในส่วนของภาคแบงก์เนี่ยมันกระทบเรื่องของตัวดอกเบี้ยรับกับดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยมันเกิดความไม่สัมพันธ์กันนะครับแล้วก็ตามมาด้วยปัญหาเรื่องของสภาพคล่องนะครับก็เป็นเคสที่เกิดจากตัว
อือฮึ อือฮึ อือฮึครับ
SVB ซึ่งความจริงแล้วมันก็เกิดได้กับแบงก์ทั่วไปนะครับโดยเฉพาะแบงก์ที่แบบเป็นในแบงก์ท้องถิ่นอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังตลาดก็เลยกังวลถึง
อือฮึ ครับ
ตัว โอกาสที่จะเกิดเคสเนี้ยตามมาเพราะนั้นสถานการณ์ตอนนี้อาจจะผ่อนคลายแต่ว่าก็ยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่าจะมี
อือฮึ ครับ
แบงก์อื่นๆเนี่ยเข้ามาเพิ่มหรือสถานการณ์มันจะลุกลามหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ยังต้องติดตามอยู่แล้วก็พรุ่งนี้
ครับ
ก็จะมีตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐด้วยนะครับที่จะออกมาตอนนี้ถ้าน้ำหนักของตลาดเนี่ยมอง
อือฮึ ครับ
ว่าโอกาสที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเพียง 0.25% กลับขึ้นมาเยอะละนะครับจะเกิดปัญหาเคส วิกฤต SVB ขึ้นนะครับตลาดก็เลยปรับเปลี่ยนมุมมองเพราะนั้นสถานการณ์ในช่วงวันนี้นะครับผมดูอาจ
ครับ
จะผ่อนคลายในเชิงที่แบบดีขึ้นแต่ว่าอย่างที่บอกคือสถานการณ์ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดครับผมครับ
อืม ครับแล้วแบบนี้ในเชิงของ ในบ้านเรามาฮะกลับมาที่ในตลาดหุ้นไทยเนี่ยมองกลยุทธ์ยังไงดีแล้วก็มีหุ้นรายตัวที่จะพอแบบหลบภัยในช่วงสถานการณ์แบบนี้ยังไงบ้างไหมครับ
ครับ ก็ถ้าเป็นในช่วงนี้นะครับอาจจะคือเป็นภาพยังเป็น selective buy อยู่นะครับโอเคแม้ว่าตลาดเนี่ยยังเป็น
อือฮึ
ในทางลงอยู่นะครับแต่ก็เป็นโอกาสสำหรับในหุ้นบางกลุ่มบางตัวหรือว่าอาจจะเป็นเข้ามาเลือกในพวกแบบ defensive อย่างเงี้ยนะครับผมก็ว่า
ครับ
ดูแล้วก็หวังภาพของการสร้างผลตอบแทนในเชิงบวกได้ในสถานการณ์ที่อาจจะดูตลาดการเงินยังผันผวนอยู่นะครับอย่างเช่นวันนี้แนะนำ
ครับ
อย่างตัวแรกจะเป็นลองดู Advance แล้วกันนะครับก็เป็น
อือฮึครับ
ในกลุ่มที่เป็น Defensive นะครับแล้วก็ ภาพผลการดำเนินงานเนี่ยก็ทิศทางเป็นภาพของการฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ตัวราคาเนี่ยกรอบล่างอยู่สักประมาณ200บาทนะครับน่าจะเป็นจุดที่แบบยืนได้ละนะครับเพราะราคาสร้างฐาน มาสักระยะละนะครับส่วนในส่วนด้านบนนะครับก็จะมีอยู่ที่บริเวณ214แล้วก็ถัดไปนะครับบริเวณ220บาทนะครับหรือว่าจะเน้นแบบภาพ
อือฮึ
ตัวกลุ่มที่แบบ มีผลการดำเนินงานดีอย่างเงี้ยนะครับก็
ครับ
อย่างในกลุ่มค้าปลีกเนี่ย
อือฮึ
ลองดู BJC นะครับซึ่ง
อือฮึ
ภาพผลการดำเนินงานก็ฟื้นตัวต่อเนื่องแล้วก็ยัง
ครับ
มี upside risk นะครับจากที่จะ spin off ตัว Big C เนี่ยเข้าตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับน่าจะเป็นปัจจัยหนุนราคาหุ้นข้างหน้าได้นะครับก็กรอบล่างมีประมาณสัก
อือฮึ อืม ครับ
36-37 บาทนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยมีอยู่ที่ประมาณแถว 39.5 ถึงบริเวณประมาณ40 บาทนะครับ
อืม
ครับผมก็ลองแนะนำดู2ตัวนี้ครับ Advance กับตัว BJC ครับผม
ครับผมเอาละครับขอบพระคุณมากนะครับคุณเอกภาวินครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับครับ
นั่นก็คือคุณเอกภาวินสุนทราภิชาติจากบริษัทหลักทรัพย์ INNOVESTX ค่ะ
สองตัวฮะ AB
ใช่
A ก็คือ Advance นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ B ก็คือ BJC นั่นเองสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้น Defensive ตัวหนึ่งก็คือ Advance แล้วก็หุ้นที่ผลประกอบการดีก็คือ BJC นั่นเองนะครับ